รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์ Siamturakij เจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ Siamturakij เจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
อาจารย์
อะไรขำอะไร
มันมีเรื่องขำต่อเนื่องจากเมื่อวาน
โอ้ยี่โท
เออ ยี่ยี่เธอเหรอทีนี้
เออ
เด็กที่อยู่มาร่วมรายการกับเราอาจารย์
ต้นไม้อะไรที่โหดร้าย
ต้นไม้อะไรที่โหดร้าย ต้นสัก ต้นอะไรอาจารย์
ต้นสักแค่เจ็บๆมาหวด
เออแล้วต้นอะไรที่โหดร้าย
<laughs> เอาทำไมล่ะ
เมื่อหวด
ต้นไม้อะไรที่สดชื่น
ต้นไม้ที่สดชื่น เอ่ออะไรดีอะเฟื่องฟ้า
มหาด
ทำไมมหาดมัน
เอาแกอยู่ชายหาดไม่สดชื่นนะ อืม เอ๊ะฉันว่า
เราไปเล่นตลกกันดีกว่าเมื่อกี้ไอ้กิ๊บมีไฟ
วันวันนี้มีเรื่องอะไรแปลกๆ อะไรแปลก
นี่เมื่อกี้ยังมีแปลกกว่านี้อีก
คนที่งงเนี่ย give me five แปลว่าอะไร
เออก็
give แปลว่าให้ me แปลว่าฉัน
เออ เออ
five แปลว่าห้ามือมาแตะกันนี่ฝรั่งเขาแสดงความยินดีกัน
เออ เอ อ ใช่
แต่งี้แตะผิดนะ
อ่าฮะ
พอ give me five เธอใช้มือไหน
มือนี้
มือขวาฉันต้องมือนี้มือมันถึงประกบกันพอดีนี่นี่นี่ give me five
เออ เออ อันนี้เม็ดอันนี้อัน
แต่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 ถ้าไม่ give me five นะ
เอออันนี้
ถ้าแบบนี้เดี๋ยวเดียวก็เสียวเอง
<laughs> นี่ไงมีเรื่องเสียวมาให้อีกแล้วอาจารย์
เรื่องอะไรอ่ะ
เด็กมันมาถาม
เด็กที่ไหน
เด็กในกองแล้วนี่แหละ
เด็กในกอง เด็กเราอยู่ในกองขี้เลยเดี๋ยวนี้ ฮะ
ในกองถ่ายแล้วนี่
อ๋อกองถ่ายช่างกล้องสิ
เออ เออ
เขาถามว่าไงอ่ะ
มันบอกว่า เอ๊ะพี่หย่อนพี่หย่อนช่วยฝากถามอาจารย์ที
อืม
มึงจะฝากถามทำไมก็ได้เมื่ออยู่ด้วยกันมึงก็มาถามเองเลยไม่ได้ยังไง
เออ
แต่ในเมื่ออาจารย์เมื่อกี้ไม่อยู่ผมฝากถามต่อแล้วกัน
เขาถามว่าไงอ่ะ
มันถามว่าพลิกตอนได้ไหม
แสดงว่าไอเดียเขาบรรเจิด
ไม่ใช่หรอกมันบ้า
ไม่บ้านี่แสดงแสดงว่าเขาเริ่มเกิดปัญญา
มาโทพี่ เกิดปัญญาเหรออาจารย์
เขาเริ่มเกิดปัญญาแล้วเนี่ย
นี่ดีนะมันมาถามว่าพลิกตอนได้ไหม
อืม
เดี๋ยวถ้ามันมาถามว่าเห็ดเนี่ยจะชำกิ่งยังไงจะฆ่ามันเลยเดี๋ยวนี้
คืออย่างนี้
เออ เอออาจารย์แล้วพริกนะอ่ะ
ที่เขาไม่ตอนกันเนี่ยนะ
อ่าฮะ
เพราะว่ามันมีวิธีอื่นที่สะดวกกว่า
อ้าวแล้วถ้าเกิดจะถามว่าแล้วตอนน่ะได้ไหม
แต่ชำนี่พอได้นะ
อ่าฮะ
ถ้านยอนตัดยอดมานะ
อือฮึ
แล้วเอากิ่งปักปักเนี่ยมันปักง่ายกว่า
แล้วมันจะออกรากเหรออาจารย์
ทีนี้ ทีนี้ทีนี้วิธีที่เขาไม่ตอนเพราะว่า กิ่งเนี่ย
อือฮึ
มันควั่นยาก
มันกิ่งมันเล็ก
เออมันเล็กมันทำยากแต่ถ้าชำเนี่ยยังพอเป็นนะถ้าเราคุมให้ดีนะ
อืม อืม แต่แต่
ทีนี้ทีนี้ที่เขาดูแล้วว่าทำไมเขาไม่ชำ
อืม เออ
ทำไมเขาไม่ตอนหนึ่งตอนเนี่ยมันทำยาก
อืม
ชำก็
ขึ้นยากอีก
เสียเวลาใกล้เคียงกัน
ครับ
แล้วที่เขาเอาเมล็ดเพาะ
อืม
มันเยอะแล้วมันเร็ว
สะดวกกว่า
มันสะดวกกว่าเพราะฉะนั้นอะไรสะดวก
คือไอ เออ
เขาก็ทำอันนั้นเขาเรียกว่า
เอาอันนั้น
วิธีขยายพันธุ์ที่นิยมนะเขาใช้คำว่าที่นิยม
เออ เออ
เพราะฉะนั้น ดาวเรืองรู้จักดาวเรืองไหม
รู้จักครับอืม
ที่
รู้
ดาวเรืองเขาก็ชำได้นะ
รู้จักดาวเรืองใช่ไหม
ดาวโรยไม่รู้จัก
ไม่รู้จักดาวโรย
เออ
เออ
ไปไม่เป็นเลยสิไปไม่เป็นเลยสิ
<laughs>
นี่
กำลังกำลังจะถามอยู่แต่นี่กลัวว่าจะตอบไหมตอบไปแล้วมันล่อแหลม
เลยนี่ ยังดาวเรืองเนี่ย
ครับ
ความจริงไปซื้อต้นมาเนี่ยนะ
อืม
แล้วมันก็ตายนะ
ครับ
ชำได้นะ
ทำได้
เอายอดเนี่ยมาปักชำในทรายผสมขี้เถ้าแกลบ
ครับ ครับ
ก็ขึ้นเป็นต้นใหม่ได้
อืม
นะถ้าคนกลัวว่าเมล็ดมันจะแพงแต่เขาก็ไม่นิยมทำเขานิยมเพาะเมล็ด
อืม ครับ อืม
เพราะว่ามันมันง่ายและสะดวกแล้วระบบรากมันเป็นระบบรากแก้ว
ครับช่วยฝากบอกไอ้โจ๊กที
นะชื่อโจ๊กเหรอ
บอกเขาไม่เขาเขาไม่ทำกันเขาเขาไม่ทำกันไอ้บ้า
อืม ไม่ใช่
เออ
อย่าไปพูดกับเด็กอย่างนั้นเด็กมันจะเสียกำลังใจเนี่ยนายหย่อนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้ไม่ได้
ไม่ ก็โชคดีนะที่มันมาทำงานเป็นตากล้อง
อืม
นี่ถ้ามึงเป็นเกษตรเนี่ยกูตายเลยชาวบ้านตายกันหมดเลย
ไม่ตาย
ไม่ตายยังไงมันจะไปช้ำพริก มันจะไปตอนพริกอาจารย์ คนบ้าคนบอที่ไหนเขาทำกัน
นี่ เนี่ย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  เมืองไทยเนี่ยมีผู้ใหญ่อย่างนายหย่อนเนี่ย มีผู้ใหญ่อย่างนายหย่อนเนี่ย
ทำไมอาจารย์
ทำให้เด็กมันไม่เจริญ
ทำไมอาจารย์
เอาก็ดูที่คนโบราณพอนั่งคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้
เออ เออ
พอเด็กจะมานั่งด้วย
เออ ปั๊บ
มึงมายุ่งอะไรเรื่องผู้ใหญ่เด็กมึงไม่เด็กไป
เออ
เอาเด็กมาเลยไม่ได้เรียนรู้เรื่องผู้ใหญ่
อืม
ไม่ได้ต้องให้มันนั่งฟังทีนี้ถ้าเขาบอกจะตอนเขาถามว่าคุณคิดยังไง
อืม
แล้วเขาบอกมาว่าไงเขาที่เขาจะตอน
เขาบอกว่าผมเป็นคนชอบกินพริกอยากเห็นพริกมีอยู่ต้นหนึ่งก็อยากจะตอนกิ่งมาปักเยอะๆเออ
เออ มันจะได้เร็วเขาก็คิดถูกเขานี่
โอ้ยไปซื้อเอาเถอะ ปะเถอะ
โอ้ยไอ้คิดอย่างนี้มันสั้นไป คิดอย่างเขาอะถูกแล้ว
<laughs> ก็คือบอกว่า
เอางี้
อือฮึ
ผมถามนายหย่อนทิ้งท้ายก่อนหมดเบรก
เออเออ
ฉันนี่คิดทุกวันเลย
ครับ
ทำยังไงให้ตดหอม บ้าสิหาว่าฉันบ้าดิ
บ้าแน่บ้ายิ่งกว่าไอ้โจ๊กอีก
เพราะทำไมตดแล้วคนต้องรังเกียจ
เออจริงๆแล้ว
เดี๋ยวฉันจะบอกวิธีให้ทำได้ทำได้
ทำได้เหรอ
ทำได้
เอาละท่านผู้ชมครับต่อไปเราจะมีตดที่มีกลิ่นหอม
ข่าวข่าวนี้แหละโฆษณาคนก็ต้องนั่งอยู่กับที่แหละ
เออต่อไปถ้าใครตดปั๊บเนี่ยรีบไปดมเลย
เออ เออ
หอมแน่
เออเอาไปเล่นตลกได้เดี๋ยวจะบอกให้
อย่าโกหกนะ
ไม่โกหก
อาจารย์
จริง
มันผ่านขี้นะ
อ่าเออโอเค
อ่ะเดี๋ยวพักแป๊บนึง
เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตพืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลตคุณภาพเยอรมนี
ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์ นี่นายอน
ตดเจ้าเอ๋ยข้าเคยดมเล่นมาก่อน
นี่ คือฉันเชื่ออย่างนะว่า ถ้าคุณเป็นคนเกิดมาแล้วคุณคิดเหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยนะ
อ่าฮะ
คุณก็เป็นคนธรรมดา
แต่ถ้าคิดนอกกรอบ
คุณเกิดเป็นคนคุณต้องคิดอะไรที่มันแปลกๆ
อืม
แต่อย่าแปลกเหมือนคุณโจ๊ก <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้น
เออ
ต้องคิดแปลกๆสมัยก่อนอาร์คิเมดิสอริสโตเติลหรือแม้แต่พี่น้องตระกูลไร้ซ่อมจักรยานอยู่มันบอกเฮ้ยทำไมกูต้องขี่จักรยานทำไมกูไม่บินไป
อืม อืม เออ
ทำไมกูไม่บินได้เหมือนนก
ไอเนี่ยคิดนอกกรอบ
แล้วเขาก็ค่อยๆทำจนกระทั่งเขาก็คิดเครื่องบินสำเร็จเห็นไหม
ดังเลย อืม
สมัยก่อนเนี่ยเขาจุดตะเกียงกัน
อืม
เอดิสันบอกเฮ้ยมึงจุดทำไมตะเกียงเนี่ยมีแต่ควันมีแต่ไอ้นั่น
อืม
ทำไมไม่มีหลอดไฟ
เออ
ก็เหมือนฉันเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่ถ่ายยาก
ที่คิดที่คิดจะทำตดหอมนี่นะ
เออ แล้วฉันก็ไปเที่ยวไปบรรยายบอกจริงๆมันทำได้นะหย่อน
อือฮึ
ตดคืออะไร
ตดแล้วมัน
โทษนะไม่ได้ทะลึ่งนะอันนี้อ่ะตดคืออะไร
อ่ะฮะ มันมันมันเคยอาจารย์เคยได้ยินเพลงนี้ไหมนะ
อ่ะตดมีสีไหมเอางี้
ตด ตดมีสิ
สีอะไร
<laughs> สิ
อ่าสีสีนั่นนะนะโอเค ทีนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะให้มันหอมนะ
เออเออแต่ทำไงทำไงเอา
ลำดับแรก
ครับ
ถ้าเรามีน้ำจุลินทรีย์นะ
อือฮึ
ที่มันย่อย
ย่อยสลาย
ย่อยอาหารเนี่ย
ในร่างกายเราเนี่ย
ในร่างกายเนี่ย
อ่าฮะ
ให้ค่อนข้างสมบูรณ์
ครับ
กลิ่นจะน้อยลงแล้ว เพราะมันคือลมที่ผ่านออกมาถูกไหม
อืมอืม
กลิ่นจะน้อยลงแล้ว
ครับ
แต่จุลินทรีย์ตัวนี้คืออะไร
นั่นน่ะดิ
นี่คือสิ่งที่เราต้องค้นหา
ครับ
นะฮะ
จะทำให้ตดหอมเนี่ย
อ่า
เออ
ยังยังไม่หอมอันนี้นี่แค่ยังกลิ่นน้อยก่อน
ยังไม่หอมเนี่ย เอากลิ่นน้อย
ทีนี้ถ้านายอนอยากจะให้
ผมว่าถึงจะกลิ่นน้อยหรือถึงไม่มีกลิ่นผมว่ามันมันก็ไม่น่าดมอาจารย์
เดี๋ยว ถ้านายอน ถ้านายอนอยากจะให้หอมนายอนเลือกได้
เออเออ ครับ
นายอนอยากจะวันจันทร์
เออ
จะผายลมออกมาเป็นกลิ่นมะลิ
อืม
วันอังคาร
หายลมมา
เป็นกลิ่นจำปี
อืม
วันพุธเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์
อืม
นายอนก็ทำง่ายๆไง
ทำไงอาจารย์
เพราะมันต้องผ่านมาทางไหนล่ะ ผ่านมาตรงนั้นใช่ไหม
เออ
แทนที่เราจะทำลิปสติก
เออ
เราก็ทำลิปสตูด อ่ะ ลมผ่านมาใช่ไหม
เออ
มันเป็นกลิ่นจำปีมันก็พากลิ่นจำปีมา
นี่อาจารย์
ไอ้เก่าก็ไม่ค่อยมีกลิ่นอยู่แล้ว
เวลา
นี่รายการเราจะถูกถอดไหมเนี่ย
นี่อาจารย์ไอ้ลิปสตูดนี่เวลาทาไปเสร็จปั๊บนั่งมันจะเหนียวเนินนาน ไม่เถอะ เอางี้ดีกว่าเอาที่มันมีสาระดีกว่า
นี่สาระ
นี่สาระ
แล้วฉันเชื่อนะนี่ถ้าใครทำสำเร็จนะ
อันนี้ไม่ใช่สาระธรรมดามันสาระเลว
เป็น ไม่ใช่สาระเลวเป็นคนแรกของโลกเลยนะนี่ ฉันไปบรรยายบรรยายอะไรวันวันหนึ่งไปที่กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกอาจารย์เขาพยายามทำกันอยู่
ครับ อ๋อคิดทำเลยเหรอ
อ้าว
โอ้โห
ไอ้ที่บอกว่ากินอะไรที่ทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ย
อืมอืม
มันย่อยดีแล้วก็ไม่มีกลิ่น
อืม อืม
อะไรต่างๆนี่เขาคิดกันอยู่แล้วเขาพยายามคิดแล้ว
โอ้โหเรื่องมีสาระจริงๆด้วย
เออเธอ
เออไม่
เพราะฉะนั้นอย่าไปเที่ยวต้องเดินนอกกรอบมั่งแต่อย่านอกกรอบจนกระทั่งบ้าบอคอแตกเกินไป
อืม คือคือ คนเราอย่าไปเดินนอกกรอบให้เดินนอกทาง นะแต่ว่าใส่รองเท้าให้มันดีหน่อยก็แล้วกัน
เพราะฉะนั้น
ครับ
อันนี้เขาเรียกแค่บวมแค่บ้อง
อืม
ไม่ถึงขนาดบ้า
แต่ถ้าทำได้จริงๆแล้ว เราดังเลยนะ
อ้าว ก็อะไรที่มันเหลือเชื่อเขาก็ทำกันมาเยอะแล้ว
เออ
ถามจริง
ครับ
นยอน
ครับ
จำปีเนี่ยรู้จักไหม
รู้จักครับจำปีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะอาจารย์ครับมันชื่อปี้
จำปีพี่เจ้าจำปา
เออ ไม่ไอ้จำปีรู้จักจำปีจริงไหมเนี่ยรู้จักไหมเนี่ยจำปีจำปีนี่ก่อนที่แต่ก่อนที่มันจะเป็น อี เอ็น อาร์ เนี่ยแต่ก่อนมันชื่อจำปี
คนละเรื่องจำปีเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
สมัยก่อนนยอนปลูกจำปีไว้สองต้น
ครับ
ปลูกมาดมๆ
อืม
ทิ้ง
ทิ้ง
เดี๋ยวนี้นะแถวแถวชานเมืองเนี่ยตลิ่งชันเนี่ย
ครับ
เขาปลูกจำปีแล้วเขารวมตัวกัน
อืม
แล้วเขาไปเก็บดอกจำปีมา
อืม
แล้วเขาก็มากลั่น เอาน้ำมันหอมระเหยจากจำปี
เนี่ย
เขาทำสบู่จำปีเขาทำครีมจากจำปีเขาทำอะไรต่ออะไรแต่นี่เห็นไหม
อืม ครับ
มันแต่มันต้องรวมกันนั่นจำปีเธอนี่จำปีฉัน
อืม
นึกถึงดอกไม้ไว้นะ
เออ
เล่นกับพวกตลกนี่มันเขาจะไม่นึกเรื่องอื่นชอบคิดนอกกรอบ
เออเฮ้ยแต่จริงๆแล้วเขาเขาทำกันอยู่
เขาทำอยู่
เขา
เห็นไหมเนี่ยของแบบเนี้ย
อืม
คือต้องคิดในสิ่งที่มันไม่ไม่น่าเป็นไปได้
บางคนเขาบอกว่าไอ้กลิ่นหอมของจำปีมันมายังไง มันก็เป็นน้ำละน้ำหอมระเหย
อ่า มันมีต่อมมันมีต่อมคือพืชเนี่ยที่มันมีมีกลิ่นหอมเนี่ยสังเกตดูนะหย่อน
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ต้นไม้ที่ดอกไม่ฉูดฉาดเนี่ย
อืม
มันจะใช้กลิ่นในล่อแมลง แต่ไอ้ต้นไม้ที่มีดอกฉูดฉาดเนี่ยกลิ่นไม่ค่อยมี
อ๋อ
ก็เหมือนสาวๆอ่ะแต่งตัวสวยๆมากๆเนี่ย
อืม เราไม่ได้ใช้กลิ่นล่อแมลง
เสน่ห์ไม่ค่อยมี
เราไม่ได้ใช้
แต่บางคนสาวๆไม่ค่อยสวยใช่ไหมแต่ทำไมเขาไปเลือกมาเป็นแฟนมันมีความน่ารักอยู่ภายใน
เออ เออ
คืออยากให้เกษตรกรเนี่ยคิดในเรื่องเหลือเชื่อบ้างยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวนี้ไปชวนเขาบอกเฮ้ยต้องรวมตัวกันนะรวมตัวกันนะ
อืม
ทำไม่ได้ฮะ
ไม่ทำไม่ได้ไงแหมพูดโกหกเขาบอกว่ารวมตัวกันนะรวมตัวกันนะบอกทำไม่ได้ทำไม่ได้มันจะมาเป็นขบวนขนาดนั้นเหรอ
ทำไม่ได้ฮะ เนี่ย เออ
นั่นแหละมารวมตัวกัน
<laughs> เวลาบอกทำไม่ได้ฉันก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเวลาโกนจุกบวชนาคเนี่ย
<laughs> เออทำไมเองทำได้
ทำไมทิ้งบ้านทิ้งช่องไปโขลกน้ำพริกไปขูดมะพร้าวได้ตั้งเจ็ดวันเจ็ดคืนทำไมทำได้
อืม
แล้วเองเอาความคิดอย่างนี้มารวมกันทำกินมั่งเนี่ยทำไมทำไม่ได้ ทำได้หมดแหละธนาคารชาวนาสหกรณ์ออมทรัพย์ชาวนาส่งลูกชาวนาตั้งแต่เล็กไปเรียนจน
นี่ รู้รู้รู้ไหมเวลาเวลาไปงานบวชงานบุญไปรวมตัวกันได้แต่เรื่องทำกินน่ะรวมกันไม่ได้เพราะอะไร
อืม อิจฉากันนะสิ
ถูก
นี่แหละตัวร้ายเลยนะ
นี่ไง นี่ไง
มะเร็งร้ายในสังคมไทยเนี่ยคืออิจฉากัน
เออ
นายยอดรู้ไหมในยุคหนึ่งนะ
ครับ
คนหนึ่งนะพอรู้ว่ายาดีนะ
อืม
ใช้เสร็จ ฉีกฉลากทิ้ง
เพราะ
กลัวชาวบ้านเพื่อนบ้านจะเห็นจะรู้
เออ
แล้วไอ้นี่ก็เลยซวยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
พอไปฉีกฉลากทิ้ง
เออ
ของตัวเนี่ยฉีดยา
อืม
ไอ้ทางนู้นฉีดยาไม่อยู่
อืม
ไอ้แมลงบ้านนู้นน่ะ
มา
มันก็เลยมากินบ้านมึงนี่แหละ เพราะฉะนั้นไอ้ความอิจฉาตาร้อนกันเนี่ย พยายามเอาน้ำแข็งหล่อตาไว้มั่ง
อืมมันจะได้อะไร
ตามจะได้ไม่ร้อน
ชาจะได้เย็น
แล้วความอิจฉากันเนี่ยนะ
ครับ
มันตรงข้ามกับหลักพุทธเราเลย
อืม
หลักพุทธเราบอกให้มีพรหมวิหารสี่
อืม
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
อืม
มุทิตาคือพลอยยินดีเอ้ยแกเก่งเว้ยแกรวยเว้ยแกคิดได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยแกเป็นคนเก่งจริงๆนะ
อืม อืม
นี่ต้องพลอยยินดี
อืม
ไม่ใช่อิจฉาไอ้ตรงข้ามกับมุทิตาคืออิจฉา
อิจฉา
โอ้ยได้ขึ้นซีกูอิจฉาเขาโอ้ยนี่เอ่อได้เอ่ออะไรนะผลผลิตดีไปอิจฉาเขาเราต้องพลอยยินดีที่บอกเฮ้ยเพื่อนบ้านเรารวยอย่างน้อยไม่มีขโมยหรอกเดือดร้อนยังได้พึ่งเขา
เออ อืม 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 เออ นี่ไง
คิดอย่างนี้
เราต้องเอ้ยเออเฮ้ยนู่นไปดูที่บ้านนู้นทำไมเขาปลูกไอ้นั่นดกทำไมเขาได้ดกจังแล้วผลได้เยอะจัง
ขอโทษนะ
อืม
เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งนักวิชาการก็ไม่เว้นนะ
ครับอิจฉากัน
อิจฉากัน
เออ
บางคนก็ต้องอยากอยู่เงียบๆโทษนะจริงๆฉันก็ชอบอยู่เงียบๆแต่วันหนึ่งฉันนั่งดูรายการแล้วบอกฉันไม่ได้แล้วฉันจะเงียบอยู่ต่อไปไม่ได้ฉันต้องออกมาทำแล้ว
อืม อาจารย์ อาจารย์เดี๋ยวผมบอกท่านผู้ชมนะฮะอาจารย์บ้วนอยู่เงียบๆไม่ได้หรอก
เพราะ
ที่บ้านก็มีหมา พอเงียบปั๊บหมาเห่าทีหนวกหูใหญ่
<laughs> หมา ไปเรียกว่าหมา ไปเรียกว่าหมาเสียหายหมด
ต้องเรียกเขาว่า
รอปภประจำสวน อ้าวไม่มีไม่ได้นะ
เออ
รอปภประจำสวน
แล้วบางคนที่บอกว่า
อย่าลืมเนี่ยหน้าแล้งเนี่ย
ครับ
พาไปฉีดยามั่ง
อืม พาคนหรือว่าพาหมา
พานายอนนะ <laughs> พารอปภประจำหมู่บ้านเราโรคพิษสุนัขบ้านะครับช่วยกันนะฮะ
อ๋อ เออ ครับ อือฮึ
ถ้าในหนึ่งหมู่บ้านรวมตัวกันได้กี่ตัวก็ไปโทรศัพท์บอกสัตวแพทย์
ครับ ครับ
มารวมบ้านเดียวฉีดง่ายสะดวกไม่ต้องหอบหิ้วไปถึงคลินิกนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ
ครับ
ก็เพลินๆครับรายการเราคุยกันลั่นทุ่ง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ